คนต่อไปจากคุณโยชิรินนะคะ HBD นะครับคุณคามิ ไม่รู้ว่าปีนี้อวยพรรอบที่เท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ยังไงก็ขอให้เป็นวันเกิดที่สุขสันต์ Jingle Bell มีนางฟ้าฮัสกี้โปรยทานอันสวยหรู ประทานงานน้อยลงลง money เยอะๆ เอาไปเปย์ไพนอน E6 นะครับ <laughs> สาธุพรนี้ผมขอรับครับ ขอรับน้อมรับด้วยความยินดีครับพรนี้ ยังไงก็ขอให้เป็นวันเกิดอีกปีที่ดีนะครับ แล้วก็ยักษ์เสมอนะ แล้วก็อย่าตีกับผมที่ส่งรูปให้ดูนะครับ ไหนดูซิ ขอ QC รูปหน่อยปึ๊บ มันทำหน้ายังไงนะหนึ่งนะ อย่างนี้แล้วก็ เออ อ่ะแป๊บนึงว่าอาไงอาอาอา ไม่เหมือนอะไม่เหมือน <laughs> สำเนาไม่ถูกต้อง <laughs> นี่ไม่ใช่ฮัสกี้ เหมือนตรงไหนอะ ผมว่าไอปีที่ผ่านมาผมก็ออกจะเรียบร้อยนะ ทำไมใส่แว่นแล้วเป็นแบบเนี้ย เหมือนตรงไหนคุณโยชิริน ไอตรงไหนที่แบบผมเหมือนกับไอภาพด้านหน้านี้